มาพบกับเครื่องสีข้าวไอเทครุ่น Pro Storm-Tech จับคู่กับเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว คัดแยกได้ถึง แปด ขั้นตอน ฟังก์ชันครบครันที่สุดในเมืองไทย ตะแกรงร่อนฝุ่นดินตัวหม้อได้แบบหมดจด บอกลาปัญหาข้าวติดในห้องเครื่อง มาพร้อมกับกล่องเก็บใช้งานสะดวกสบาย ตะแกรงร่อนสิ่งเจือปนขนาดใหญ่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฟางหินกรวด มาพร้อมกับกล่องท่อลำเลียงทิ้งลงด้านล่าง อัปเกรดใหม่ล่าสุด ห้องเครื่องสีข้าวและหัวคัดสแตนเลสแท้ ปรับได้ถึง ยี่สิบ ระดับ มาพร้อมระบบดูดดอกหญ้าที่ตกค้างในข้าวเปลือก ตะแกรงร่อนข้าวสาร สาม ชั้น สแตนเลสแท้ทั้งชุด คัดแยกข้าวสารได้สวยสะอาดเต็มเมล็ด ได้ข้าวสารถึง สาม เกรดทันทีซุปเปอร์ไซโคลนใหญ่พิเศษ ได้รำทันที ห้องเครื่องและชุดหม้อบดสแตนเลสแท้ทั้งชุด เปรียบเทียบกันให้ดูเลยว่าบดละเอียดแค่ไหน คุณสมบัติเด่นของเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวก็ดีเยี่ยมไม่แพ้กัน ตัวเครื่องผลิตจากสแตนเลสแท้ แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิม ระบบเสถียรมากที่สุด ปรับกำลังลมได้มากกว่าใครถึง เจ็ด ระดับ การทำงานของตัวเครื่องทำงานได้ถึง แปด ขั้นตอน ตัวเครื่องก็จะคัดแยกข้าวเกรดดี ข้าวเต็มเม็ดมาทางด้านหน้าถึง สอง เกรด และตัวเครื่องจะคัดแยกสิ่งเจือปนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวลีบ ข้าวไม่เต็มเม็ด ดอกหญ้ามาทางด้านข้าง นี่ก็จะเป็นตัวอย่างจริงในการทำงานนะคะ คัดแยกข้าวลีบ ข้าวไม่เต็มเม็ด ดอกหญ้าออกหมดเกลี้ยง รับประกันประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ สินค้าทั้งหมดนี้ในราคาเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ พร้อมของแถมอีกมากมาย ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งตรงส่งไวภายใน ห้า วันลูกค้าได้รับสินค้านะคะ ทางบริษัทนะคะ มีบริการหลังการขายตลอดชีพเลยค่ะ ใครที่สนใจเป็นเจ้าของเครื่องสีข้าวไอเทค รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ